เฮ้ย ทำไมไดโนเสาร์มันอัพเลเวลไม่ได้วะเนี่ย ดูดิ อัพได้ปะกดตัว F เฮ้ย เวลทำไมเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันจะอัพยังไงเนี่ย เฮ้ย มันอัพเวลไม่ได้วะนี่เวลตันแล้วอ่ะเมื่อกี้ตอนนี้อัพไม่ได้นะกดดู นี่ครับ อัพไปแล้วครับ สรุปรู้ไหมครับเป็นเพราะอะไร โอ้โห มืดมาก ไปก่อน ทอสมีหรือเปล่าอันนี้ ไม่มี คามาเลย ไหนดูดิ อ่ะสไปโน อัพได้ปะกดตัว F เฮ้ย เวลทำไมเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันจะอัพยังไงเนี่ย เฮ้ย มันอัพเวลไม่ได้วะ เฮ้ยทำยังไงดีครับ โอ้โห เป็นอย่างนี้ อัพไม่ได้ดิ คือ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันอัพเวลไม่ได้นะครับ โอเค วันนี้ ผมจะมาบอกว่า มันเกิดจากอะไรและมันแก้ยังไงนะครับผม โอเค ก่อนแรก สิ่งแรกนะฮะ คือกดเข้ามาตรงนี้ คือตัว V เห็นไหมครับ เลเวลเรามันจะขึ้นเยอะมาก นี่คือผมลง mod ผมลง mod เลเวล800ไป เดี๋ยวผมอัพเลเวลแป๊บนึงนะ โอเค ได้เท่านี้ก็เท่านี้ เอาล่ะ ผมจะบอกว่าสาเหตุมันเป็นยังไง มันมายังไงนะครับ ที่ทำไมเราอัพไดโนเสาร์อย่างนี้นี่เนี่ยเลเวลอย่างเงี้ยทำไมมันอัพไม่ได้นะ รู้ว่ามันแก้ยังไงครับผมแรกผมก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่ามันแก้ยังไง โอเค อันดับแรกเรากดออกเกมไปก่อนนะครับผม โอเค หลังจากที่กดออกเกมไปแล้วรอสักครู่ แล้วก็กดออกตรงนี้ไปเลยนะ เนี่ยผมกำลังอัดวิดีโออยู่ โอเค สาเหตุหลักมันเกิดจาก mod ที่เราลงครับ มันเป็น mod เลเวล เราจะเพิ่มเลเวลให้มันเป็นตัน800ตันพันใช่ปะแล้วผมก็ไปเอาอันนึงอ่ะที่เป็นตัน800อ่ะ ผมลงไป จะเป็นในตัวเนี้ย ผมก็ก๊อปวางมา นี่นะยาวๆเลย นี่เป็นตัน800ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่ สาเหตุหลักมันมาจากตัวนี้หรือเปล่า ไปดูกันครับ เมื่อกี้มันอัพเลเวลไม่ได้เนาะไดโนเสาร์ โอเค เวลาเอาไฟล์เปลี่ยนไฟล์ลง mod นะ กดตรงนี้ ค้นหาไฟล์ในเครื่อง กดที่ Shooter Game save แล้วก็ไอ้ config แล้วก็ Windows เนี้ย นี่ตรงไฟล์ mod ที่ผมลงใช่ปะแน่ใช่จริงๆด้วย นี่ผมลง mod 800ไป โอเค กด delete ลบไปเลยนะ ลบไปเลย ต่อไปเอาไฟล์เกมที่เป็นไฟล์หลัก ของเกมมาเลย ก่อนที่เราจะลง mod เราควร copy เกมไว้ก่อนนะฮะ copy ไฟล์เกมไว้ก่อนนี่ ผมมา copy ไฟล์หลักไว้ แล้วเราก็ลากมาใส่เลยปุ๊บ พอได้อย่างนี้กดออกไปเลยครับ ต่อไปเราลองเข้าไปดูในเกมกัน ตรงนี้ โอเค รอสักครู่นะครับผม เมื่อกี้คือเลเวลอัพไม่ได้โอเคมาดูกันว่ามันจะอัพเลเวลได้หรือเปล่าเมื่อกี้ไดโนเสาร์มันแบบอัพไม่ได้เนาะ เล่นไม่มันเลยแต่ก่อนนี่ผมก็เป็นนะไม่ใช่แต่ก่อนนี่ผมเป็นเมื่อวานนี่แหละ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย คือผมก็เล่นกับเพื่อน ทีนี้ผมก็มาเล่นของผมนี่แหละ เพื่อนมันเวลสูงมากแต่ว่าผมเนี่ยเวลได้น้อยมาก ทำไมเราเลเวลแค่100ผมก็เลยไปลง mod พอผมลงเอ้า เลเวลคนอัพได้แต่เลเวลไดโนเสาร์อัพไม่ได้ทำไมวะก็งงอยู่นานเลยลบเกมออกติดตั้งใหม่ ลบ mod ออกผมก็ลองไปลบ mod ออกละ มันดูว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้ไดโนเสาร์อัพเลเวลไม่ได้นะเราทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับว่าเลเวลไดโนเสาร์บางตัวอัพไม่ได้ พวกที่อัพได้ส่วนมากจะเป็นพวกที่เป็นเซิร์ฟหลักก็คือเป็น ไดโนเสาร์ของไม่ใช่ของ mod เป็นไดโนเสาร์ของตัวหลักไปเลยที่ผมเคยจับไว้ นะครับ สักครู่นะครับแล้วก็จะมีบั๊กหนึ่งบั๊กจุดไฟไม่ได้ใช่ไหม เผาของไม่ได้ผมแนะนำให้ลบ mod text ออกนะฮะ ผมลองลบออกแล้วก็จุดไฟได้ mod text ชุดเกาะเทคนะ เดี๋ยวตอนนี้รอสักครู่นะครับผม โอเคครับเหมือนว่าจะมาละ เริ่มมาละเริ่มโหลดอะไรละ โอเคโอเค โอเคเราเข้าเกมมานะโอ้โหหิวมากเลย เราขอกินอะไรสักอย่างก่อนนะมีอะไรกินบ้างเนื้อ ไปกินเนื้อก่อน หมดเลยแล้วกันแค่4 อัน โอเคเมื่อกี้ตัวนี้อัพได้ว่าตัวนี้อัพไม่ได้นะ กด F โอเค ตัวนี้เวลตันแล้วเมื่อกี้ตัวนี้อัพไม่ได้นะกดดู นี่ครับอัพไปแล้วครับ สรุปรู้ไหมครับเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ mod นะครับผม mod ที่เราลงโค้ดไป โค้ด ของเลเวลตันของเราลงไปนะครับสรุปเป็นเพราะโค้ดนะ นี่นะมีกลับมาได้ปกติแล้ว ดูเลเวลนะอันนี้อัพได้แล้ว เมื่อกี้ตัวนี้อัพไม่ได้นะ เหมือนว่าจะใช่จริงๆเลยนะครับผมเป็นเพราะ mod เลเวลนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเนี่ยมันจุดไฟไม่ได้ก็ลบ mod text ออกนะครับผมแล้วก็ mod จุดเทคออกนะมันก็จะจุดไฟได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับสำหรับ ใครชอบนะ หรือว่าใครอยากติดตามผลงานใหม่ๆนะครับผมตรงนี้จะอัปเดตวิธีต่างๆที่น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปสอนอะไรนั้นหรือว่าแก้ปัญหาอะไรนั้นเจอกัน ไปเลยขอบคุณครับนี่